พี่รักนิสสัน เอสเคชัวร์บางบัวทองนะคะ วันนี้พี่รักอยู่ที่นิสสัน เอสเคชัวร์บางบัวทองนะคะ วันนี้พี่รักจะมาอัปเดตรถให้กับลูกค้าหนึ่งท่านนะคะ คุณรัตนชัยธรรมสองล่านะคะ ลูกค้าจะมารับรถวันที่ 7 ที่จะถึงนี้นะคะ รถของลูกค้าคือ Kicks VL สีเทาดำนะคะ รถลงจากโรงงานนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์ด้านหน้าสีขาวนะคะ แล้วก็ในส่วนของหลังคาก็จะเป็นสติกเกอร์สีขาวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าขั้นตอนแรกเนี่ยคือพี่รักติดฟิล์มให้กับลูกค้าแล้วนะคะ รอบคันเลย 60 เป็นฟิล์มของลามิน่านะคะ รับประกันทั้งหมด 7 ปีนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 นะคะ พี่รักก็ได้ติดกันสาดให้กับลูกค้าด้วยรอบคันเลยนะคะ คลิปนี้พี่รักขอให้ลูกค้าติดตามพี่รักในคลิปต่อไปนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ขั้นตอนที่พี่รักจะทำต่อไปเนี่ยคือส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยพี่รักติดตั้งอะไรไปบ้างนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่รักนิสสันนะคะ วันนี้พี่รักก็อยู่ที่นิสสัน เอสเคชัวร์บางบัวทองนะคะ วันนี้พี่รักจะมาอัปเดตรถลูกค้าพี่รักหนึ่งท่านนะคะ คุณรัตนชัยธรรมสองล่านะคะ จะมารับรถวันที่ 7 นี้ เป็นคลิกสีเทาดำนะคะ ตอนนี้อุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างก็เริ่มจะเป็นดำเนินขั้นตอนจะเสร็จแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นติดฟิล์มรอบคันของลามีน่านะคะ แล้วก็คิ้วกันสาด อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่ว่าจะขัดเคลือบสีพ่นกันสนิมให้กับลูกค้าก่อนวันรับรถนะคะ ยังไงเดี๋ยวพี่รักก็จะมาอัปเดตคลิปอีกหนึ่งคลิปนะคะ ว่าอุปกรณ์ที่ตกแต่งมีอะไรบ้าง และภายในมีอะไรบ้าง คลิปนี้ยังไงพี่รักก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรอยยิ้มของลูกค้ากันในวันที่ลูกค้ามารับรถวันที่ 7 นี้ว่าลูกค้าจะมีความสุขแค่ไหน อัปเดตคลิปพี่รักติดตามพี่รักไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ